สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องเล่น DVD พกพานะครับ หรือว่า Portable DVD Player นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Leona นะครับนี่ครับยี่ห้อ Leona แล้วก็รุ่นนะครับ FSH หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือว่า FSH ตองหนึ่งนั่นเองนะครับ ตัวนี้มีขนาดหน้าจอที่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆนะครับ ขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ต่อเสาสัญญาณดู ทีวีได้ แล้วก็มีวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะครับ แล้วก็มีเสียบ ยู เอส บี ได้เล่นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ได้นะครับ จอใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชม เอาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ด้านข้างก็มีเสียบ เอส ดี card ได้นะครับ แล้วก็มีช่องต่อสัญญาณวิดีโอเอาได้ด้วยนะครับ แล้วก็เสียบหูฟังนะครับ ตรงนี้ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ ครบครันมากๆนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ อ่ะ เอาแผ่นซีดีตกครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เจ้าเครื่องนี้จอใหญ่แล้วก็โอ้โหแบตเตอรี่เก็บไฟดีมากๆนะ เอาเปิดเครื่องนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆมีปุ่มสวิตช์นี่ครับนี่ เลื่อนเลื่อนถอยไปข้างหลังนะครับ อ่ะเลื่อนเปิดแล้วนะครับ อ่ะเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ Leona จอ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็นเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ Leona รุ่น FSH หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ขนาดหน้าจอนี่ สิบเอ็ด นิ้ว มีวิทยุ เอฟ เอ็ม มีต่อสายดูต่อเสาอากาศดูทีวีได้นะครับ ตรงนี้เปิดปิดถาดนะครับ ไม่ใช่กดเหมือนยี่ห้อทั่วๆไปนะครับ บางยี่ห้อเขาจะกดตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ใช้วิธีการเลื่อนมาทางซ้ายมือนะครับ ให้เลื่อนนี่เลื่อนมาทางนี้นะครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาอ่ะนี่ครับเลื่อนเลื่อนเปิดขึ้นมา เดี๋ยวจะทดสอบลองเล่นแผ่นให้ทุกท่านดูนะครับ อันนี้เป็น ซี ดี Audio นะครับอ่าแล้วก็กดลงไปเลยครับ เวลาปิดนี่ครับ มันก็จะขึ้นสถานะกำลังอ่านแผ่น อันนี้ ซี ดี Audio นะครับโอ้จอใหญ่มากๆนะครับ จอขนาด สิบเอ็ด นิ้วเลยนะครับ ดูแบบเต็มตาเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ เล่นแล้วครับ นี่ครับ เพลง เอ็ม พี สาม ก็จะมีรายชื่อขึ้นมา เออขออภัยเป็นแผ่น ซี ดี Audio นะครับ ไม่ใช่ เอ็ม พี สาม นะครับ stop นะครับ แล้วก็เอาแผ่นออกนะครับ เพราะว่าเล่นนานๆ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะครับ มาดูแผ่น เอ็ม พี สาม กันต่อนะครับ ทีนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอ็ม พี สาม อ่ะ กดลงไปเลยครับกำลังอ่าน เอ็ม พี สาม นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับก็มาเหมือนกันเล่นเหมือนกันนะครับ นี่ครับ โอ้เล่นแผ่นดีมากครับ อ่านไวด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่า จะเป็นแผ่นแบบมีร่องรอยขูดขีดโอ้โหอ่านแผ่นดีมากๆนะครับเหลือเชื่อนะครับเกินนะครับอ่านแผ่นได้ เกินคาดนะครับสำหรับ Leona นะครับคุณผู้ชมอันนี้แผ่น วี ซี ดี นะครับ นี่คือเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ Leona นะครับขนาดจอ สิบเอ็ด นิ้วนะครับนี่เล่นเล่นดีมากๆนะครับ โอ้โหอ่านแผ่นนี่แบบสุดยอดมากๆครับตัวนี้ จอใหญ่นะครับจอใหญ่แล้วก็ เล่นได้อย่างครบครันเลยครับขนาดจอ สิบเอ็ด นิ้วครับเล่นแผ่น ซี ดี Audio แล้วก็ เอ็ม พี สาม แล้วก็ วี ซี ดี แล้วก็ DVD เสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงได้ด้วยนะครับปุ่ม stop อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าไม่มีรีโมทนะครับเวลาเอาออกนะครับให้เลื่อนมาฝั่งนี้นะครับเลื่อนแบบนี้นี่ครับมันก็จะเด้งขึ้นมา วี ซี ดี ผ่านไปต่อไปก็เป็นแผ่น DVD นะครับ แผ่น DVD ครับเอาลงไปเลยครับเป็นยังไงบ้าง ขึ้นสถานะกำลังอ่านนะครับ โอ้ยอมรับเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Leona เครื่องนี้นะครับอ่านแผ่นดีมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ Leona รุ่น FSH หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือว่า Portable DVD Player นะครับขึ้นเมนูมาแล้วก็กดปุ่ม Play ได้เลยนะครับนี่ครับปุ่ม Play จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Play ได้เลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Leona นะครับถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ชอบพกพาความบันเทิงไปในทุกที่นะครับโดยรุ่นนี้นะครับ Leona ได้มีการปรับเปลี่ยนหน้าจอใหม่ให้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับที่มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ถึง สิบเอ็ด นิ้วเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับสามารถรับชมรายการโทรทัศน์ฟรีด้วยระบบ ที วี Tuner ในตัวรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ สามารถอ่านแผ่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม วี ซี ดี แล้วก็ DVD นะครับแล้วก็อ่านแผ่นก๊อปแผ่น write ได้หมดนะครับ แล้วก็มีมาพิเศษให้เป็นช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็รองรับ เอส ดี card เอ็ม เอ็ม ซี เอ็ม เอส card นะครับรองรับการใช้งานเมนูภาษา ถึง แปด ภาษาเลยทีเดียวนะครับภาพในระบบ แพล หรือว่า เอ็น ที เอส ซี ก็ได้ SECAM นะครับ Analog Signal นะครับระบบลดแรงสั่นสะเทือนนะครับ Super Anti Shock นะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ พร้อมระบบชาร์จไฟในตัวด้วยนะครับตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวเอาผมจะลองถอดผมจะลองถอดสายไฟนะครับคุณผู้ชมนี่ถ้ามีแบตเตอรี่ มันจะต้องไม่ดับนะครับ นี่ครับถอดออกมาแล้วไม่ดับคือแบตมันเก็บอยู่นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแบตเตอรี่ ก้อนใหญ่แล้วก็อยู่ได้นานนะครับอันนี้ผมถอด ถอดสายชาร์จออกมาแล้วนะครับถอดสายชาร์จออกมาแล้ว นี่ครับเดี๋ยวจะเสียบให้มันชาร์จไว้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับเผื่อให้มัน อยู่ได้นานๆนะครับ ถอดไว้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมรีวิวจบค่อยเสียบนี่ นี่ครับถอดแล้วนะครับ ให้ภาพที่คมชัดแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ เนื่องจากเป็นจอ แอล อี ดี แล้วนะครับ เหมือนทีวี แอล อี ดี เลยนะครับ จอใหญ่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็น เครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ Leona นะครับ เป็น LEONA FSH หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขนาดจอ สิบเอ็ด นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวยงามแล้วก็อ่านแผ่นดีเยี่ยมมากๆครับตัวนี้ครับ วันนี้ทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับคุณผู้ชม โอ้โห Leona ตัวนี้สุดยอดมากครับทำหน้าจอมา สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็แถมเป็นจอ แอล อี ดี ด้วยนะครับ จอใหญ่ แล้วก็ สะดวกสบายนะครับในการพกพาครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ